ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไว 100%ครับรับเติมทั้งเกม FC MOBILE และเกมอื่นๆอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC MOBILE กันเลยนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้นะครับก็จะมาเปิดแพ็คนะจากแรงลีแล้วนะครับวันที่ 6 เดือน 3 เนาะเวลา 11 นาฬิกาเดะนะครับแรงก็รีมาแล้วแล้วก็กิจกรรมใหม่ก็เข้ามาแล้วด้วยนะมันบอกเลยว่ารับเงินเดือนกันกระจายนะครับถ้าเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไปสักหนึ่งร้านนะ CookieLand Shop เนอะร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้100%ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะรวดเร็วทันใจไว้ใจ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไปเดี๋ยวมารับรางวัลเลยนะอันนี้ เป็นรางวัล re-rank นะครับนะก็ผมขึ้นแชมเปี้ยน2โหมดนะครับนะอันนี้เป็น ดิวิชั่น นะครับคู่แข่งดิวิชั่นเนาะ ก็ไม่บอกเหมือนเดิมนะครับไอ้พวกนี้นะ นี่เป็น head to head เฮดก็ไม่บล็อกก็มีถ้วยทองมาด้วยนะครับอันนี้เป็น manager ก็ แชมป์เหมือนกันนะครับได้16ถ้วยนะ ก็ กินมันก็เข้ามาแล้วครับนีออนเนาะนีออนก็เข้ามาแล้วก็ ไอต่อเวลาพิเศษก็รีมาแล้วด้วยวันนี้นะครับเข้าไปดูนิดหน่อยนะ โอ้ใช้ point ด้วยนะครับ นี่ 40,000 แต้มนะ มี 4,000 ด้วยมี 40,000 ด้วยนะครับ 40,000 ก็มีกิจใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็ใครจะสุ่มก็มาสุ่มก็ได้นะ ก็จะเริ่ม 40,000 แต้มกันก่อนนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะว่ามันเบลดมันเป็นยังไง <laughs> นะครับก็106 2% นะ107ก็น้อยกว่า 1% นะครับ ออก105ตัวตึงก็ ภูมิใจละก็ดีใจละนะโหส่วนมากจะเป็น102 103เนาะโอ้บอกเลยแบบ เจ็บจี๊ดอะ102 103นะครับนะ ก็ตัวที่ดูเมื่อกี้ก็เนาะนะมีบ๊อบบี้มัวนะครับมาราโดน่านะก็กิจคานิวาก็เข้ามาแล้วด้วยนะพวก โรเบโตคาร์ลอสซิโก้นะครับนะติดหลุยส์ดิอาร์เนาะแล้วก็พวกบัลลงดอร์ก็ยังอยู่ นะครับพวกไม่ใช่บัลลงดอร์พวก TY นะครับนะพวกโรนัลโญ่พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับนะพวกเราเพลงขอสัก5จึก1 2 3 4 5แล้วก็ไป พวกเราทำเพลงมันจะมามันก็มาแค่นั้นแหละครับ ปาบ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 104นะมาสูงสุดคือ104นะครับ ก็ตามที่คิดไว้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะก็ได้104มานะครับ นะก็ไปเปิดกันได้นะขอให้ดวงดีดวงเฮงกว่าผมแล้วกันนะครับก็ได้104มานะครับหรือจะเปิด 4,000 แต้มมันก็ได้นะเรทก็ ซื้อขายได้ด้วยนะถึง101นะซื้อขายได้นะครับก็ขอให้ดูดีดวงเฮงกันด้วยนะ สำหรับต่อเวลาพิเศษนะผมก็ได้104ไปแค่นั้นนะครับนะก็ แรงก็ลี ลีกก็ลีแรงลีกก็ลีด้วยนะครับก็ รางวัลลีกนะก็จะเป็น พวกแต้มนะครับผม รางวัลลีกของผมเนาะมาพวกเพชร พวก นี่รางวัลไปอันนี้ก็ตัวนักเตะเมื่อกี้นะเดี๋ยวค่อยรับนะ ก็แลกเปลี่ยนมีอะไรไหมก็เหมือนเดิมนะครับแลกเปลี่ยนก็ มีมาชงมาเชเข้ามาเนาะ ร้านค้านะครับอยู่ที่ร้านค้ากันก่อนนะ ค้าแพ็กก็เข้าแล้วด้วยนะครับนะแพ็กนีออนนะครับแพ็ก 3,000 เพชร 2,500 ก็เหมือนเดิมครับแพ็กไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ก็ นะมีตัวเข้ามานะครับ ก็มีพวก35 บาทนะก็เข้ามาให้กดกันนะครับนะก็ขอให้ดูดีดวงเฮงด้วยนะใครจะเติมนะครับนะ ก็นะครับ มาดูในไฮไลท์กัน ก็จะเป็น ลีกนะครับลีกก็ยายาตูเร่ก็ยังไม่ได้เอาออกไปเนาะนะใครมีแต้มถึงก็จัดได้เลยนะผมมี38,000นะยังไม่ถึงยาย่านะใครที่แลกไปก่อนหน้านี้ก็ นะก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับยายาตูเร่นะยัง มาให้แลกกันอยู่นะครับไม่ได้เอาออกไปนะครับนะ ก็แต้มคู่แข่งดิวิชั่นนะ ก็อัปเดตกันมาพอสมควรนะครับแต้มถ้วยทองก็จาก101มั้งถ้าจำไม่ผิด101ถึง105มั้งก็อัพไปเป็น107แล้วนะครับสำหรับถ้วยทองเนาะผมมี38นะเปิดให้ <laughs> ดูไม่ได้นะครับใจอยากจะเปิดมากเลย50ถ้วยนะแต่ ไปดู100 35ถ้วยก็101ถึง105อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะยังไม่เปิดนะถ้วยทองไงถ้วยส้มนี่เนาะก็รอบหน้าก็ว่ากันนะครับก็ขอกลับขออภัยด้วยนะครับ ที่มาเปิดแน่ๆก็น่าจะเป็นพวกนี้ครับพวกอันทงอันเทรดน่าจะเปิดนะ99ถึง 99ถึง107โอ้นี่ใช้10,000เลยเหรอโหเยอะพอสมควรนะแต่มันได้103ถึง107เลยนะเฮ้ยน่าลุ้นอยู่นะเนี่ย ได้107มา 3% ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ไอ้พวกขายได้ผมไม่เปิดอยู่แล้วนะ มันดูไม่มีสง่าราศีอะไรไม่รู้อ่ะเปิดเลย คุณมากละ กดไปนะครับสำหรับแพ็ค1,500โอ้โห โอ้กินใหม่นะครับเอาไปแลกแต้มแต่ก็ไม่อยากได้นะ ขอแบบบอกมาสัก200,000ค่อยกดนะครับหนึ่ง เฮ้ยชาสองไหม บอกมาบอกกิจอะไรอู้กินใหม่ เยอรมัน CB ดอร์ทมุนใครวะเนี่ย โอ้103เอ็นแอตตัน <laughs> หรือเปล่าแอตตันแล้วโอ้โหได้103เลยนะกิจใหม่ด้วยนะครับ ธรรมดาได้103นะหา200,000เมื่อกี้บล็อกขอ200,000เหมือนเดิมนับหนึ่ง นะขอ200,000เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็2ไปบอมทำเพลง บอกอีกแล้วเฮ้ยกิจใหม่แล้ว อังกฤษ RB เทนหรือเปล่าโอ้โหนึกว่าเทน106เลยนะเทนอะ โอ้โห โบลี่โบเลอร์อะไรเนี่ยบ็อกลี่โอ้โหถ้ามาเทนเนี่ยเมื่อกี้ถ้ามาเทนก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้ว่าแย่นะทำไมเทนนะมานะลองมาดู10,000แต้ม นะครับ10,000แต้มเนาะ ก็ อุ้ยน่าจัดเหมือนกันนะเนี่ย 50% นะครับ103 25% 104นะครับ152% นะ106 6% แล้วก็107 3% นะ 3% จะออกหรือเปล่าเหมือนจะมีแต่กิจใหม่ไงไม่รู้อ่ะอ๋อมันเป็นการกิจใหม่อยู่แล้วนะใช่ไหม ชุดรวม limited คู่แข่งดิวิชั่นโปรนะครับนะน่าจะมีแต่การ์ดกิจใหม่นะครับนะ อ่ะกดไปนักเตะโคตรนีออนนะ500,000แล้วกัน10,000นะครับ เมื่อกี้100,000ละ2ครับ นะ ขอตัวเด็ดเลย ขอตัวเด็ด3 100 105ไปเอ้ย107ไปนะครับ4ครับ นะขอ107เลยนะพี่ชาย ขอตัวใช้งานหน่อยนะครับ5ไป ตัวใช้งานยังไง โอ้โห CM เบนฟิก้าใครวะเนี่ย โอ้104โกคูฟเฮ้ย โกคูฟเออมันแห่ๆนะจำได้ว่ามันแห่ๆโอ้แต่พลังเอ้ยแต่ skill มันไม่ดีจริงโกคูฟเนี่ยแต่ว่าเก่งเลยนะตัวนี้ โกคูฟนะครับถือว่าเก่งนะจำได้ว่ามันแห่ๆนะครับไอตัวนี้นะถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ตัวใช้งานสำหรับผม นะครับ แต่ผมก็ไม่ใช่ตัวใช้งานอะไรมากมายเป็นแลกแต้มแน่นอนนะเหลือ 6,000 กดอะไรได้ไหมเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลย 6,000 เฮ้ยนี่นะ 97ถึง104เหรอ กดไปคาเวอร์ชันใช่ไหม บล็อกมันก็บุญแล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้บล็อกเว้ย โอ้โหกิดผี สเปน CM ปากโอ้โห ซาอูนะโอ้โห100อยู่ถือว่าใช้ได้ไม่ได้ว่าแย่นะครับ กดไปเลย บอกอีกแล้วอุ้ย บราซิล RB ไม่แม่ LB เนาะมอร็อกโกครับโอ้โห100ใช้ได้นะ อุ้ย 95M เลยเหรอมันแพงยังไง โอ้โหตัวนี้โคตรแพงเลยครับ 95M เขาเอาไปแลกแต้มกันเนาะแพง ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็อีก1,000ก็จะผมจะมาแลกเพชรนะครับ เอาไว้สุ่ม นะ มาแลกเพชรแล้วก็คู่แข่งสโมสรก็ไม่มีอะไรก็หมดแล้วนะครับสำหรับ คู่แข่งดิวิชั่นนะไอ้พวกนี้ก็ ถ้าเราถึงแรงไหนมันก็จะปลดล็อกนะครับจากที่อ่านมานะปลดล็อกหลังจากถึงระดับมือสมัครเล่นนะครับ1นะก็จะปลดล็อกไอ้ตัวนี้ให้แล้วก็ไปสุ่มกันได้นะครับเหมือนให้เราขยันเล่นแรงให้มากขึ้นนะครับเล่นแรงเยอะก็ได้ของเยอะประมาณนั้นนะก็คอนเซปต์ในการ re-rank รอบนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะครับขอให้เพื่อนๆดวงดีๆดวงเฮงกันด้วยนะไปยังไม่หมดนะก็จะมาสุ่ม 3,000 เพชรให้ดูนะครับ เอากิจไหนก่อนนะ ผม ตามล่าหาโรเบโตคาร์ลอสอยู่นะครับ นะเอาโรเบโตคาร์ลอสก่อนดีกว่าฮะได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ มากดไปเลยไม่ต้องพูดว่าทำเพลงจะมามันก็มาแค่นั้นแหละ บราซิลอยู่แล้วแหละ CB Forest ใครวะเนี่ย โอ้103มาเฮ้ยแกนี่ดีนะ103 102เอ้ย103 104เยอะนะผมได้ประมาณ 2-3 ตัวละ แล้วก็กินนีออนจะเปิดได้ไหมเนี่ย ตัวมันไม่ค่อยน่าเล่นอะ สำหรับผมนะนีออน ตอนแรก <coughs> เล็งกอเลสกาไว้นะครับ มาสัก พลังงานน้อยมากกับสกอเลสกาอย่างอื่นดีหมดเลยนะครับโอ้โหพลังงาน น้อยจริงๆกับกอเลสกานะเหมือนก็กักไงไม่รู้ ตัวน่าเล่นที่สุดเลย ยังไม่เห็นว่ะนอกจากเทนก็ไม่สุดนะเทนความเร็วก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเทนนะแต่ก็ใครเปิดได้ก็เล่นได้ครับนะ ไม่ได้ว่าแย่ครับสำหรับเทนบ๊อบบี้มัวตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก178เองถือว่าแต่ก็เล่นได้นะใครชอบกองหลังตัวเล็กแล้วหลัง5หลัง3เงี้ยเล่นได้เลยนะครับ มาราโดน่าผมก็ไม่อยากได้นะเพราะผมมี อะไรนะมีโรนัลโญ่ไปแล้ว มันก็ไม่ได้แตกต่างจากโรนัลโญ่มากนะครับสำหรับมาราโดน่านะแต่ได้ก็ดีนะครับอ่ะก็เปิด ไปก่อนนะ ได้ตัวอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับกินนีออนนะก็สัปดาห์แรกนะก็ไม่มีตัวอะไรแบ๊วๆสำหรับผม สักเท่าไหร่ 5M โอ้โหทีมอะไรเนี่ย101เนี่ย บักว่า นะไปก็ประมาณนี้สำหรับ กิจนีออนเนาะอ่ะก็ไม่มีแล้วละ อ่ะก็หมดประมาณนี้นะครับสำหรับการรีแรงนะอ่ะก็ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องๆดวงเฮงดวง ปังๆกว่าผมผมก็ดวง ถือว่าใช้ได้ไหมก็อ่ะระดับหนึ่งไม่ได้ว่าแย่นะครับได้ประมาณรวมๆก็100 กว่า M นะครับ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากมายนะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เราจะเปิดแพ็คเปิดการ์ดนะขอดวงดีดวงเฮงกว่าผมแล้วกันนะ ได้105 106 107ไปเอาไปตีเล่นเอาไปขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับพูดผิดพูดถูกอะไรก็กราบขออภัยนะครับอ่ะ ก็ ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้านนะ CookieLand Shop และร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้ 100% ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับรวดเร็วทันใจไว้จาก CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไป ครับเจอกันคลิปหน้านะครับก่อนจะลาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ